สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีเนาะก็ทุกๆคนที่เคยเชียร์ซีดีตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านเดอะสตาร์ที่แบบว่ามาออดิชั่นมี เด็กคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงชอบเต้นแล้วก็แบบว่าก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาชอบเราหรือว่าคนมาแบบว่าคอยมาตามเรา ที่แบบเห็นทุกวันขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าหนึ่งปีมาไม่รู้สึกว่าร้องเพลงแล้วแบบว่า เหงาหรือว่าร้องเพลงแล้วไม่มีคนฟังเลยเพราะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ร้องเพลงก็แบบ มีคนที่คอยให้กำลังใจอยู่มีคนที่คอยที่จะ support แล้วก็ ให้กำลังใจอยู่ทุกที่ก็เลยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ คือตอนแรกผมก็ไม่ได้หวังนะว่าผมจะมาเดอะสตาร์ผมไม่ได้หวังว่าผมอยากจะมีแฟนคลับหรือว่าอยากจะ อยากจะดังหรือว่าอะไรผมแค่อยากร้องเพลงแล้วก็แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ตอนนี้มันมากได้มากกว่านั้นมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็น บุญกุศลที่ผมเคยทำไว้ที่ผมได้มีทุกคนในวันนี้ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างกันแบบ ไม่ว่าจะแบบท้อหรือว่าบางทีอ่านคอมเมนต์ที่แบบ ตาม YouTube หรือว่าใน Twitter หรืออะไรเงี้ยที่แบบ มันไม่ค่อยโอเคแล้วก็เราก็เอามาคิดเนาะพอเราทำงานที่งานศิลปะของเราออกไปแล้วแบบว่ามีคนไม่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็เสียใจแล้วก็แบบท้อแต่ว่าบางทีที่เราเปิด Twitter หรือว่า Instagram แฟนเพจอะไรต่างๆพอเราเห็นเราก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานทุกครั้งแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่คอยอยู่ด้วยกันอย่างนี้มาหนึ่งปีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่มีทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนอยู่อย่างนี้ไปนานๆแล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจเหมือนเดิมแล้วก็ยังไม่เคยลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้บนเวทีเดอะสตาร์ที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ จะ หาสิ่งดีๆแล้วก็ จะมอบความสุขให้กับทุกคนทุกครั้งที่เจอนะครับผมก็ Happy Anniversary หนึ่งปี เจอกันครับผม I love you.